ในขณะที่โลกสวยๆใบนี้กำลังก้าวเข้าสู่ยุคไอทีเพิ่มมากขึ้นนะครับ ทุกอย่างมีการพัฒนาก้าวหน้าไปเรื่อยๆครับ ผู้ก่อการร้ายก็เช่นเดียวกัน เขาหันมาทำสงครามไซเบอร์เพิ่มมากขึ้น ซึ่งเรื่องนี้น่าวิตกไม่ใช่น้อยนะครับ สงครามไซเบอร์หรือ Cyber Warfare เป็นการใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต แทรกซึมเข้าไปยังระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เพื่อทำลายและสร้างความเสียหาย ให้กับระบบการบริหารจัดการองค์กรของรัฐ ระบบเศรษฐกิจ สาธารณูปโภค เทคโนโลยีการสื่อสาร รวมถึงทำลายความมั่นคงทางการทหารด้วยนะครับ สงครามไซเบอร์มีอยู่หลายรูปแบบนะครับ ทั้งการโจรกรรมข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ การทำลายเว็บไซต์ การกระจายข้อมูลเข้าไปรบกวน หรือทำลายอุปกรณ์ และเครือข่ายคอมพิวเตอร์ รวมไปถึงการใช้โปรแกรมไวรัสทำลายระบบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตาม ทั้งหมดก็ล้วนส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ ที่เกิดสงครามไซเบอร์ได้ทั้งสิ้น และถ้าคุณอยากรู้เรื่องของโลกไซเบอร์เพิ่มมากขึ้น อย่าลืมไปเชียร์กันได้นะครับ การแข่งขันคอมพิวเตอร์โอลิมปิกระหว่างประเทศครั้งที่ ยี่สิบสาม ในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ที่เมืองพัทยานะครับ